ตั้งแต่กระแส Metaverse เข้ามา มีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นบ้าง ปฏิเสธไม่ได้เลยตั้งแต่ Facebook ประกาศเกี่ยวกับการเดินหน้าสู่โลกเสมือนอย่าง Metaverse ก็ได้เกิดกระแสฮือฮาเป็นอย่างมากบนโลกออนไลน์ และกลายเป็น topic ที่ยังคงพูดถึง และมีแบรนด์ต่างๆ ก็พากันปรับตัวอยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหลายๆ ส่วนได้เริ่มเข้ามามีบทบาท และเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาโลก Metaverse ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันว่าตั้งแต่กระแสเกิดขึ้นนั้นมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นบ้าง
Manyframe กรอบรูปสินค้าออนไลน์ มีให้เลือกมากกว่า 500 แบบด้วยกัน เฉลี่ยเพียงกรอบละ 80 สตางค์เท่านั้น ใช้ได้ทั้งการขายของออนไลน์ และ Shopee หรือ Lazada สร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของคุณ และเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ได้ที่ www.manyframe.com
ข้อที่ 1 ประเทศเกาหลีประกาศการเป็นยักษ์ใหญ่แห่ง Metaverse ประเทศเกาหลีขึ้นชื่อเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เป็นอันดับหนึ่งของโลก มีวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งสอดแทรกเข้าไปอยู่ในทุกส่วนของโลก แถมยังมีจุดเด่นในเรื่องอุตสาหกรรมบันเทิง อย่างซีรีส์เกาหลี วงศิลปินนักร้องต่างๆ ก็มีชื่อก้องทั่วโลก และมีแฟนคลับมากมาย นอกจากนี้ยังเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างยิ่งอีกด้วยช่วงที่ Metaverse เพิ่งเป็นกระแส กรุงโซลก็ได้ประกาศแผนว่าจะเป็นเมือง Metaverse แห่งแรกของโลก โดยคอนเซปต์คร่าวๆ คือ ประชาชนสามารถใช้แว่น VR ในการติดต่อราชการได้ ใช้ในการท่องเที่ยวสถานที่ประวัติศาสตร์ หรือสถานที่สำคัญต่างๆ รวมถึงกิจกรรมบันเทิงด้วย และแผนนี้เป็นส่วนหนึ่งของ Seoul Vision ในปี 2030 ใช้เม็ดเงินในการสร้างเบื้องต้นกว่า 120 ล้านเหรียญสหรัฐและเมื่อปลายปีที่ผ่านมาทางเมืองโซลเองก็ได้จัดงานปีใหม่ผ่าน Metaverse ด้วยเช่นกัน ข้อที่ 2 ถูกคุกคามบนโลก Metaverse บนโลก Metaverse จะเป็นโลกที่ให้เราสามารถสร้างร่างอวตารเข้าไปท่องอยู่บนโลกเสมือนได้ โดยในฝั่งของ Horizon Worlds ที่ถูกสร้างขึ้นด้วย Meta ช่วงที่อยู่ในระหว่างการ Close Beta นั้นได้รายงานว่ามีการถูกคุกคามบนโลก Metaverse เข้ามาแล้ว รวมถึงเคสล่าสุดอย่างสาวชาวอังกฤษที่ได้ล็อกอินเข้าสู่โลกเสมือน ก็ถูกกลุ่มผู้ชายลวนลาม และพูดจาไม่เหมาะสมเกี่ยวกับทางเพศ จากเคสดังกล่าวก็มีกรณีแบบนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้ทาง Meta ได้เริ่มพัฒนาฟองสบู่รอบตัวผู้เล่นแล้ว โดยจะมีระยะห่างประมาณ 1.2 เมตร ในอนาคตคาดว่าจะสามารถปรับตั้งค่าระยะได้เองด้วย ข้อที่ 3 แบรนด์ต่างๆ ให้ความสนใจ Metaverse เพิ่มมากขึ้น เมื่อกระแส Metaverse ที่มานี้เองทำให้เกิดความสนใจขึ้นมากมาย กับกลุ่มบุคคลทั่วไปรวมถึงกลุ่มบุคคลระดับองค์กรที่ได้พากันเริ่มพัฒนา ให้สอดคล้องกับ Metaverse มากยิ่งขึ้น อย่างในต่างประเทศเองก็จะมีบริษัทดิสนีย์ที่ได้ประกาศรับสมัครพนักงานเชี่ยวชาญด้าน NFT และตำแหน่งอื่นๆมาช่วยในการพัฒนา แต่ก็ยังไม่ได้ประกาศแนวทางออกมาอย่างเป็นทางการส่วนในบ้านเราก็มีหลากหลายเจ้าเช่นกันที่เริ่มให้ความสนใจด้าน Metaverse อย่างฝั่ง AIS ได้จับมือกับ The Mall เชื่อมต่อความเชื่อและวัฒนธรรม ด้วยนวัตกรรมจาก Metaverse เปิดให้คนเข้าไปสักการะบูชาศาลเจ้าพ่อเสือบนโลกเสมือนได้ตลอด 24 ชั่วโมงแล้ว ส่วนทาง SCB 10X ก็ได้ตั้งเป้าหมายในการร่วมมือกับ The Sandbox ที่เป็นแพลตฟอร์มด้าน Metaverse ชื่อดังระดับโลก โดยมีไอเดียคือการสร้างสำนักงานรูปแบบดิจิทัล หรือมีการจัดกิจกรรมต่างๆบนแพลตฟอร์ม เช่น การพบปะพูดคุย จัดอีเวนต์ต่างๆ การแสดงผลงาน NFT ของทั้งฝั่งไทยและต่างชาติ รวมถึงกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย โดยคาดว่าฝั่ง SCB 10X น่าจะนำระบบนิเวศจาก Metaverse มาใช้มากขึ้น โดยเริ่มจากการสะสมพวกของสะสมดิจิทัล รวมถึงแลนด์อีกด้วย นอกจากนี้เจ้าอื่นๆในประเทศไทยเองก็คงกำลังเร่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการอื่นๆ เกี่ยวกับ Metaverse เพิ่มเติมอีกแน่ๆ ในอนาคต น่าสนใจมากเลยทีเดียว ข้อที่ 4 Metaverse อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา บิดาผู้สร้าง PlayStation ได้ออกมากล่าวว่าตัวเขาเองไม่ได้มีความประทับใจอะไรกับโลก Metaverse รวมถึงอุปกรณ์อย่าง AR และ VR เขาก็ไม่ค่อยประทับใจด้วยเช่นกัน เขามองว่า Metaverse เป็นการสร้างโลกเสมือนจริงที่ซ้อนทับกับโลกความเป็นจริง มันไม่มีความจำเป็นต้องทำแบบนั้น ปัจจุบันคูตารากิได้ผันตัวเองไปทำบริษัท startup เกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ โดยมีจุดมุ่งหมายคือหลอมรวมโลกแห่งความเป็นจริงเข้ากับโลกไซเบอร์ ที่มีการเชื่อมต่อกันแบบไร้รอยต่อ และไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดๆให้วุ่นวาย คล้ายกับโฮโลแกรมในหนังเรื่อง Star Wars นี่ก็เป็นเพียงเรื่องน่าสนใจคร่าวๆ ตั้งแต่ Metaverse ได้เปิดตัวมาเท่านั้น มันยังมีอีกมากมายหลายเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว หากให้เก็บมาเล่า แอดคิดว่าคงใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการเล่าแน่ๆ แต่ในส่วนของ Metaverse นั้น เพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไร มันจะเกิดขึ้นในอนาคตได้จริงหรือไม่ หรือมันจะเกิดขึ้นภายใน 10 ปีนี้จริงๆ อย่างที่หลายเจ้าได้คาดการไว้ ก็อย่าลืมมาบอกความคิดเห็นในคอมเมนต์ให้กับแอดได้อ่านกันด้วยนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ